กำลังทุ่มเทให้กับการเรียนเรียน込ยでいるนักกำลังทุ่มเทให้กับการทางาน 仕事に打ち込んでいる。าาで กำลังทุ่มเทให้กับการปลูกผัก野菜の栽培に打ち込んでいる กำลังทุ่มเทให้กับการร้องเพลงคาราโอเกะคาราโอเกะนิทุ่มเท